สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 10 เดือน 2 นะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลในคู่ของลิเวอร์พูลนะครับพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมเตะเวลา 02:45 นะครับในพรีเมียร์ลีกเราไปลุยกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่งเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลจะทำได้กี่ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดนะครับลิเวอร์พูลทำได้ 3 6 7 8 9 10 11 ทำได้ 11 ประตูนะครับผมใน 5 นัดหลังสุดนะครับ 11 ประตูนะครับส่วนทีมเยือนนะครับผมเลสเตอร์นะครับทำได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทำได้ 9 ประตูเองนะครับใน 5 นัดหลังสุดนะครับ 9 ประตู โอเคครับต่อไปนะครับอันดับกับคะแนนนะครับ สำหรับอันดับกับคะแนนนะครับลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับ 2 คะแนน 48 นะครับผม ลิเวอร์พูลนะครับอันดับ 2 คะแนน 48 นะครับ ส่วนเลสเตอร์นะครับอันดับ 12 นะครับคะแนน 26 นะครับผม อันดับ 12 คะแนน 26 เลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคสำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นทางของลิเวอร์พูลนะครับเปิดออกมาต่อที่ 2 ลูกนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับ 3.5 นะครับผม 3 ลูกครึ่งนะครับโอเคครับก็เป็นทางของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับต่อที่ 2 ลูกนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับ 3.5 นะครับผมโอเคกดวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโปรแกรมก็คำนวณคู่ลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ออกมานะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 80% นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นที่สูงครึ่งแรกแล้วก็สูงเต็มเวลาได้นะครับสำหรับคู่นี้ส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับมีโอกาสชนะอยู่ที่ 50% นะครับส่วนทีมเยือนเลสเตอร์นะครับมีอยู่ 36% นะครับก็ห่างกันมากพอสมควรเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกตามโปรแกรมนะครับผมแล้วก็สูงเต็มเวลานะครับผมไปสูงแรกหรือว่าสูงเต็มก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็ราคาเต็งนะครับไปที่ลิเวอร์พูลตามโปรแกรมบอกได้เลยนะครับผมไปเต็งที่ลิเวอร์พูลนะครับต่อ 2 ลูกผมว่าลิเวอร์พูลยิงแน่ครับ2ลูก ถ้าชอบก็ไปตามโปรแกรมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับอยากได้โปรแกรมตัวนี้ไปใช้จริงๆนะครับวิเคราะห์ได้ทุกคู่ทุกลีกนะครับผมโอกาสที่จะแม่นยำนะครับ 80% นะครับผมแล้วก็ยังมีทีเด็ดประจำทุกวันให้อีกด้วยนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาขอรับโปรแกรมตัวนี้ได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างคลิปหรือว่าลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ